ที่บริเวณหน้าสภ.เมืองมุกดาหาร พันตำรวจเอกชัดชัย วงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร และพันตำรวจเอกเกียรติภูมิ สุวรรณไตร ผู้กำกับสภ.เมืองมุกดาหาร แถลงข่าวผลการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางกัญชาอัดแท่งจำนวน 443 กิโลกรัม ของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พันตำรวจโทสุทธิศักดิ์ สอนสะอาด สารวัตรหัวหน้าชุดสืบสวนปราบปรามยาเสพติด สืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ 261 บ้านคำเม็ก หมู่ที่ 6 ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร มีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบนำกัญชาอัดแท่งที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านมาซุกซ่อนเอาไว้ จึงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกเศรษฐพงศ์วิชาหารอง ประสานงานสนธิกำลังหน่วยงานด้านความมั่นคงจังหวัดมุกดาหาร ตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวผลปรากฏว่าพบกัญชาอัดแท่งบรรจุในกระสอบปุ๋ยสีขาวหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำบรรทุกอยู่ท้ายกระบะรถโตโยต้าสีเทาจำนวน 11 กระสอบ ตรวจสอบภายในบรรจุด้วยกัญชาอัดแท่งห่อด้วยกระดาษฟอยล์สีทอง รวมจำนวน 443 แท่ง น้ำหนักประมาณ 443 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 19,935,000 บาท ซึ่งขณะตรวจสอบมีนางโสภาอายุ 51 ปีรับว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว และนายเกษมอายุ 51 ปีรับว่าเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าว โดยกัญชาอัดแท่งดังกล่าวเป็นของพวกตนที่ได้รับการติดต่อจากนายหน้า ซึ่งว่าจ้างในราคา 20,000 บาทให้นำมาเก็บซุกซ่อนไว้ เพื่อรอนายทุนจากภาคใต้ที่สั่งซื้อไว้มารับ แต่ถูกจับกุมดังกล่าวเสียก่อน